สบายดีทุกคนนี่ก็เป็นวิดีโอทำอิฐที่ว่าอ่าเป็นวิดีโอที่ว่ามาฮอดอันประเทศ Denmark เนาะถ่ายไว้ตั้งแต่สองสามมื้อก่อนแล้วแหละแต่ว่าบ่ได้อัปลง มาฮอดปึ๊บฮอดเมืองหลวง Copenhagen ก็จะมาเห็นงานโซโลแล้วก็มี festival อย่างต่างๆ แต่ว่าบ่อ่าจื่อชื่อบ่ได้ว่าเขาจะเอิ้นว่างานหยังเนาะแต่ว่าถ้าผู้ใดฮู้ก็ซอยบอกแน่เนาะก็จะถ่ายไว้หลายๆ หลายๆช็อตเนาะอยู่นี่ อันนี้ก็จะเป็นงานโซโลดเนาะแบบน่าตื่นตาตื่นใจหลาย แล้วก็มีอ่าอ่าอันนี้บ่ฮู้ว่าแม่นงานอิหยังเนาะแต่ว่ามันเป็นแบบคล้ายๆคือ festival งานอิหยังบางอย่างที่เขาเจ้านุ่งสุดแล้วก็มีอ่าเสียงดนตรีแล้วก็การประกอบดนตรีแล้วก็แสดงแล้วก็มีเต้นมีแบบหลากหลายเลยที่ว่าเป็นแบบแบบคล้ายๆ คือเป็นประเพณีได้หนึ่งแต่ว่าก็บ่ฮู้ว่าแม่นอิหยัง ก็จะเห็นแบบอ่าเขาเจ้าแต่งชุดแบบหลากหลายหลากหลายสีสันเลยแหละแล้วแบบแต่ละคนคือแบบ คือแบบน่าสนใจแฮงแล้วก็แบบเอ่อแบบมันก็เป็นสิ่งสิ่งหนึ่งที่ว่าแตกต่างจากประเทศเราเนาะแล้วก็แบบเป็นครั้งแรกที่ข้อยได้มาเห็นในแบบนี้ก็รู้สึกว่าว้าวเลย